จะบอกว่าคันนี้เป็นแบบ Smart Keyless นั่นเองค่ะ ก็คือแค่สัมผัสมือ โอ้สัมผัสมือ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ฟอร์ด by บุ้งค่ะ วันนี้นะคะ มีรถครอบครัวที่พรีเมียมที่สุดในคลาสมาโชว์ตัวนั่นเอง แต่ก่อนที่จะไปรับชมนะคะ รบกวนฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของบุ้งก่อนแล้วกันค่ะ วันนี้นะพา Everest Platinum ที่เป็นพรีเมียมที่สุดในรุ่นของ Ford นั่นเองนะคะ มาโชว์ตัวนั่นเอง คันนี้นะมาด้วยเครื่องยนต์ที่เป็น สามจุดศูนย์ แล้วเป็นตัวดีเซลนะเป็นเทอร์โบเดี่ยวนั่นเองค่ะ ให้แรงม้าถึง สองร้อยห้าสิบ แรงม้า หกร้อย นิวตันเมตรกันเลย จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ สิบ สปีดที่เป็นเกียร์ไฟฟ้า e-shifter นั่นเอง เดี๋ยวบุ้งพาไปดูในห้องเครื่องก่อนว่าห้องเครื่องเขาวางตำแหน่งกันแบบไหนบ้างนั่นเองค่ะ อ่ะ ในห้องเครื่องยนต์นะคะ ก็ตัวเครื่องยนต์นะคะจะวางเป็นรูปตัว V เนาะ พอเป็นรูปตัว V อะค่ะ ดูเครื่องยนต์เขาแบบว่าจะวางได้เต็มแล้วก็สวยงามมากในการจัดห้องเครื่อง คันนี้อย่างที่แจ้งไปว่าเป็นเทอร์โบเดี่ยวนั่นเองนะคะ ก็ตัวนี้ให้แรงม้าค่อนข้างสูงนะ ให้ สองร้อยห้าสิบ กันเลยนะ บวกกับ หกร้อย นิวตันเมตรเนี่ยก็คือแรงเหลือเฟือแน่นอนนะคะ ในการที่เราจะใช้งานและอย่างหนึ่งคันนี้เป็นขับเคลื่อนสี่ล้อด้วยนะ ด้วยระบบต่างๆของตัวรถเนี่ย แล้วก็อุปกรณ์ต่างๆค่ะ มีมากมายเลยนะคะอ่ะให้ดูทีละฝั่งเลย ฝั่งนู้นนะคะ จะเป็นทางด้านของเหลวทั้งหมดเลยค่ะ น้ำฉีดกระจกค่ะ น้ำยาหม้อน้ำ สังเกตตรงน้ำยาหม้อน้ำไหมคะ ตัวนี้เราไม่สามารถเติมน้ำเปล่าได้นะ อันนี้บอกก่อนใช้เป็นตัวน้ำยาของเขาน่าจะ work ที่สุดนะคะ ตัวนี้เวลาที่เข้าศูนย์นะคะ เข้าเช็คระยะนะคะ รอบแรกคือ สองพัน โล ตัวนี้คือเอามาเช็คระบบต่างๆนะคะ จะฟรีค่าใช้จ่ายทั้งหมดเลย เข้าศูนย์เช็คระยะจริงๆ คือ หนึ่งหมื่นห้าพัน กิโลค่ะ หรือ สิบสอง เดือน อย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อนนั่นเอง ปีหนึ่งถึงเข้าครั้งหนึ่งนะ แต่ว่าถ้าระยะทางถึงก่อน อันนั้นมาเข้าก่อนได้เลยค่ะ ด้านถัดไปนะคะ จะเป็นตัวน้ำมันเบรกนั่นเอง สังเกตตัวน้ำมันเบรกไหมคะ จะมีกล่องอิเล็กทรอนิกส์ brake booster ตัวนี้ควบคุมในการกระจายแรงเบรกนั่นเองนะ จะทำงานคู่กันกับตัว Adaptive Cruise Control ด้วย คันนี้เป็นขับเคลื่อนสี่ล้อเนาะ เวลาที่เราใช้งานนะคะ ตัวน้ำมันเบรกเนี่ย เขาจะกระจายไม่เท่ากันนะคะ เราเลยต้องมีกล่องตัวนี้ในการควบคุมเพิ่มเติมเข้าไปนั่นเองค่ะ คันนี้นะเป็นพัดลมไฟฟ้า ควบคุมด้วยระบบดีเลย์นะ คันนี้จะไม่ได้ใช้สายพานมูเล่แล้วนะคะ จะไม่ดึงกำลังเครื่องยนต์นั่นเอง เครื่องยนต์ สองร้อยห้าสิบ แรงม้าก็จะใช้ได้แบบเต็มที่เลยเห็นกล่องตัวนี้ไหมคะ ตัวกล่องตัวนี้อย่างปกติอะถ้าเป็นรถเบนซิน เบนซินจะเป็นการจุดระเบิดด้วยหัวเทียนใช่ไหม แต่เป็นตัวดีเซลเนี่ยตัวกล่องตัวนี้คือสำคัญมากๆเลยในการจุดระเบิดแทนตัวหัวเทียนนั่นเองนะคะ แบตเตอรี่ แบตเตอรี่เป็นขนาด แปดสิบ แอมป์นะคะ ด้านในเนี่ยเป็นเจลนะคะ ก็จะมีโครงกิจค่ะ โครงกิจตัวนี้ก็เวลาจะป้องกันตัวเจลเนี่ยไม่ให้หกออกมาเลอะเทอะชิ้นส่วนอื่นๆ เพราะว่าคันนี้เป็น โฟร์ wheel นะ เราแม้กระทั่งขับที่ทางเรียบหรือถนนขรุขระนะคะ ตัวโครงกิจเนี่ยเขาจะป้องกันตัวเจลเนี่ยเพื่อไม่ให้หกออกมาแล้วเลอะชิ้นส่วนอื่นๆนั่นเองท่อแอร์นะคะจะห่างกับตัวเครื่องยนต์ทำให้แอร์ฟอร์ดเย็นค่อนข้างเร็ว อุณหภูมิที่ต่ำที่สุดคือ สิบห้าจุดห้า องศา แล้วก็สามารถปรับแยกอิสระซ้ายขวาได้อีกต่างหากนะคะ ในห้องเครื่องยนต์ของเขาก็จะดูจัดดูแล้วเป็นระเบียบขนาดนี้เลยนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งรถยนต์ ฟอร์ด เนี่ยสามารถลุยน้ำได้ถึง แปดสิบ เซน แต่คันนี้อาจจะไม่ถึงนะ เพราะว่าคันนี้ได้ทำการโหลดลงไป สอง นิ้วนั่นเองค่ะ อ่ะจริงๆคือตัวฝากระโปรง ฟอร์ด เนี่ยจะค่อนข้างหนักเลยนะคะ ด้วยความที่เขาเป็นเหล็กทั้งหมดนะคะ มันก็จะแข็งแรงเนาะแล้วก็ทนต่อการใช้งานนั่นเองนะคะ ในรุ่น Platinum เนี่ยก็จะมีเอคริกอะค่ะบนฝากระโปรงนะคะ เป็นคำว่า Platinum เรียบร้อยแล้ว กระจังหน้าจะเป็นโครเมียม แต่ว่าเป็นซาตินโครเมียมนะ ซึ่งไม่ใช่โครเมียมที่เป็นเงินและแบบสะท้อนเนาะ จะเป็นแบบว่าดูหรูหราดูแพงประมาณนั้นนะคะ จะเป็นโครเมียมแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ตัวนี้แผงรังผึ้งของเขาเนี่ยก็จะเป็นสีดำนะ แล้วก็จะตัดขอบด้วยสีที่เป็นโครเมียมเหมือนกันนะคะทำให้รถเนี่ยด้านหน้าเนี่ยคือดูหล่อและดูพรีเมียมมากๆเลยนะ คันนี้กับระบบความปลอดภัยที่เพิ่มเข้ามานะ จะมีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาเนี่ยอยู่ใต้นี้ด้วยนะคะ ก็คือกล้องเนี่ยจะมีทั้งด้านหน้าค่ะ ด้านข้างแล้วก็ด้านหลัง จะไปโชว์อยู่ที่ตัวหน้าจอนะคะ ว่าเราสามารถดูมุม สามร้อยหกสิบ ก็ได้ หรือมุมแค่ หนึ่งร้อยแปดสิบ หรือว่ามุมด้านใดด้านหนึ่งคือได้หมดเลยนะคะ ในตัวกล้องทำงานคู่กันกับตัวเซ็นเซอร์นะคะ เซ็นเซอร์ด้านหน้ามีถึง หก จุด ด้านหลัง หก จุดกันเลยทีเดียวนะคะ ระบบความปลอดภัยเนี่ยครบครันและรอบคันจริงๆ เห็นตัวกล่องทางด้านล่างไหมคะ ตัวนี้จะเป็นตัวกล่องนะคะทำงานคู่กันกับตัวเรดาร์ที่อยู่บนกระจกทางด้านบนนะคะ ก็คือตัวนี้จะใช้ตัวที่เตือนให้อยู่กลางเลน เตือนไม่ให้ออกนอกเลน จะทำงานด้วยตัว Adaptive Cruise Control จนถึง Stop and Go นั่นเองนะคะ แล้วก็จะมีเตือนการชนด้านหน้านะคะ พร้อมตรวจจับคนเดินถนนให้ด้วยนะ อันนี้คือระบบความปลอดภัยที่เพิ่มเข้ามา เพิ่มเข้ามาอีกอย่างหนึ่งก็คือ lane bias นั่นเองปกติอ่ะเขาจะเตือนให้เราอยู่กลางเลนถูกไหม ทีเนี้ยถ้าเป็น lane bias ที่เขาทำงานนะคะ เราอยู่ในเลนตัวเอง แต่สามารถชิดขอบด้านใดด้านหนึ่งได้นั่นเอง อันนี้คือที่เพิ่มเข้ามาในตัว Platinum นั่นเองค่ะอ่ะ ไฟหน้านะคะ ไฟหน้าของเขาเนี่ยจะเป็นไฟหน้า Performance แอล อี ดี นั่นเองนะ เป็นไฟที่ ท็อปที่สุดแล้วนะแล้วก็ตัวนี้จะลดแสงแยงตาเพื่อนร่วมทางด้วยนะคะแล้วเขาจะคำนวณเนี่ยเวลาที่สตาร์ทรถมาเนี่ยลูกแก้วสองดวงนี้ค่ะนะคะเขาจะปรับหามุมและลำแสงนะคะเพื่ออยู่ในตำแหน่งนั่นเองค่ะ จะมีลูกแก้วดวงเล็กๆดวงนี้นะคะจะเพิ่มทัศนวิสัยในการขับขี่ด้วยนะคะก็คือเขาจะหักเหลำแสงตามองศาของพวงมาลัยนั่นเองเราหักพวงมาลัยซ้ายไฟซ้ายติดหักพวงมาลัยขวาไฟขวาจะติดนั่นเองมาพร้อมกับไฟ Daytime Running Light นะคะหรือเรียกง่ายๆว่า C-Cam นะคะตัวนี้นี่ก็จะเพิ่มเข้ามาด้วยตัวนี้นะคะไฟอ่ะเขาจะเปิดปิดไฟสูงต่ำให้เองอัตโนมัติด้วยอันนี้คือเราแค่เปิดออโต้ไว้เขาจะทำงานให้เองนะทำงานคู่กันกับตัวปัดน้ำฝนที่เป็นออโต้ด้วยนะคะเวลาเราขับรถไปต่างจังหวัดหรือว่าไปท่องเที่ยวหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าขับรถในกรุงเทพนะคะในซอยบ้านที่มันมืดๆเนาะไฟเนี่ยเขาจะปรับสูงให้เองโดยที่เราเนี่ย นะไม่ต้องไปทำอะไรเลยนะคะอันนี้คือข้อดีของไฟตัวนี้นั่นเองเพิ่มเติมด้วยชุดแต่งที่เป็นชุดแต่ง เอ เค ซี นั่นเองคันนี้เป็นชุดแต่ง เอ เค ซี ที่เป็น วี สอง แล้วนะคะเป็นเวอร์ชันสองก็คือหน้าเขาจะเต็มแบบนี้เลยแต่เวลาที่เราติดชุดแต่งไปเรียบร้อยแล้วเราจะเว้นตัวเซ็นเซอร์เอาไว้เนี่ย นะคะเพราะว่าเซ็นเซอร์เขายังทำงานได้ปกตินั่นเองจะเป็นช่างที่ติดตั้งโดยชำนาญงานนั่นเองเพราะว่าติดเดือนนึงนะในโชว์รูมฟอร์ดเกษตรนวมินทร์เนี่ยประมาณเดือนนึงประมาณสองร้อยคันนะซึ่งเขาจะชำนาญในการที่ติดตั้งอุปกรณ์พวกนี้อยู่แล้วนั่นเองค่ะอ่ะอย่างที่บุ้งบอกไปนะคะว่าคันนี้ทำการโหลดลงไปสองนิ้วเนาะจัดทรงให้รถดูสวยขึ้นนะคะแต่ถามว่าโหลดลงอะค่ะเวลาขับขี่อะค่ะตัวนี้ มันจะทำให้เกาะถนนได้ดีมากยิ่งขึ้นในการที่เราขับขี่นั่นเองเพราะว่าคันนี้เราเปลี่ยนทั้งตัวปีกนกด้วยนะคะเปลี่ยนตัวสปริงด้วยค่ะแล้วก็พร้อมกับตัว sub tank นะคะแล้วก็จัดองศาให้แบบว่ามันพอดีกับการขับขี่นั่นเองด้วยถ้าสมมติว่าโหลดลงแบบนี้นะคะคือลูกค้าชอบใช้ความเร็วแน่นอนใช่ไหมแต่ว่าตัวนี้จะบอกก่อนว่าเวลาที่โหลดลงอะค่ะความนิ่มนวลของรถเนี่ยจะลดน้อยลงกว่ารถปกตินั่นเองนะคะก็คือเขาจะมีความกระด้างกว่านิดนึงนะแต่มันจะกระชับกว่าก็คือแล้วแต่ลูกค้าชอบนั่นเองนะคะในการที่จะเซตโหลดแบบนี้นั่นเองค่ะเพราะเราจะมีตัว sub tank อะ sub tank จะอยู่ทางด้านล่างนะคะสามารถปรับได้ถึงแปดระดับเลยนะก็คือใครชอบแบบว่านุ่มหนึบหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะชอบความกระด้างขนาดไหนอะเราสามารถปรับได้เนาะปกติอะถ้าตั้งค่าเอาไว้ค่ะจะตั้งอยู่ที่ สามถึงสี่ คือค่ากลางๆเท่านั้นเองนะแล้วก็กับตัวล้อเนี่ยซึ่งเป็นล้อแม็กนะคะของ Lenso Venom เป็นก้าน วาย สีเงินแบบนี้เลยเนาะปกติเราจะเห็นแค่สีดำนะแล้วตัวนี้เขาจะเป็นล้อที่เป็น Flow Forming นั่นเองค่ะนะคะก็จะมีน้ำหนักเบาด้วยนะคะและอีกอย่างหนึ่งแบรนด์ Lenso เนี่ยเขาส่งออกทั่วโลกด้วยนะคะจับคู่กับยาง Toyo Tires ค่ะ Open Country เอ ที นะคะด้วยสเปคคือ สองเจ็ดห้าทับห้าห้า อาร์ ยี่สิบ สิบ สเปคเดิมของเขาเนี่ยจะแค่ สองเจ็ดห้าทับสี่ห้า นะคะ ซึ่ง แก้มยางเนี่ยจะเตี้ยกว่านี้เนาะแล้วก็เป็นไซส์ขอบ ยี่สิบเอ็ด แต่พอเป็นยางแต่งเนี่ยค่ะ ขอบ ยี่สิบเอ็ด เนี่ยเรายังไม่เคยเห็นเลยเนาะขอบ ยี่สิบเอ็ด เนาะปกติก็คือจะเป็น ยี่สิบสอง ไปเลย แต่คันนี้ถ้าใส่ ยี่สิบสองอะค่ะ มันจะใหญ่เกินไป คันนี้ก็เลยเลือกใส่เป็นขอบ ยี่สิบ นั่นเอง ด้วยตัวล้อแม็กเลนโซ ลายนี้นั่นเองค่ะ ด้านในค่ะเราเปลี่ยนทำการเปลี่ยนจานเบรกนะคะ จานนี้ ด้านหน้าของเขาเนี่ยจานเบรกอะขนาด สี่หนึ่งศูนย์ เลยนะคะ ด้านหน้านะแล้วก็ตัวคาลิเบอร์เนี่ยค่ะคาลิเปอร์เขาเนี่ยเป็น Brembo นะคะ สีเหลืองคัสตาร์ดนั่นเองนะคะ ด้านหน้าเนี่ยจะมีการจับเนี่ยตัว pot เขาอะถึง หก pot นะคะ ตัวนี้เปลี่ยนเนี่ยไม่ได้เพื่อความสวยงามอย่างเดียวนะ ในการเปลี่ยนของเขาเนี่ยมันทำให้เบรกค่ะ กระชับขึ้น แล้วก็ระยะสั้นขึ้นนั่นเองในการเบรกเอาง่ายๆคือเรียกว่าเบรกทีแล้วถนนย่นแบบนั้นละค่ะ ด้านหน้าของเขาอะค่ะ จะเป็น double wishbone นะ พร้อมกับตัวสปริง แล้วก็เหล็กกันโคลงนั่นเองนะ มันทำให้รถเนี่ยนุ่มนวลในการขับขี่นั่นเองนะคะอ่ะซุ้มล้อของวิกเตอร์เราก็มีมาให้แบบนี้ด้วยนะคะ ด้านข้างของเขานะคะ จะมีสัญลักษณ์คำว่าแพลตินัมนะคะ บ่งบอกชื่อรุ่นนั่นเองค่ะ บันไดข้างเดิมๆนะคะ ก็จะแข็งแรงและรองรับน้ำหนักได้ถึง หนึ่งร้อย กิโลเลยนะ ตัวกระจกนะคะ กระจกของเขาก็จะมีกล้อง ก็จะมีแสงอะค่ะ เนี่ยส่องสว่างที่พื้นนะคะ เวลาที่เราเปิดประตูด้วยในในมุมที่เรามองไม่เห็นนั่นเอง ด้านกระจกนะคะ จะมีตัว blind spot หรือว่าเรียกว่าเตือนมุมอับนั่นเองในมุมที่เรามองรถไม่เห็น หลังคา panoramic moonroof ค่ะ มีขนาดใหญ่นั่นเองค่ะ แล้วอีกอย่างหนึ่งนะคะคันนี้ก็จะเปลี่ยนเป็น black roof นะ ก็คือจะมีเนี่ยสีดำนะถ้าเป็นรถสีดำเนี่ยคือเราจะมองไม่เห็นเลยเนาะเพราะว่ามันจะเป็นสีดำทั้งหมดเลย จริง ๆ หลังคาทั้งหมดอะค่ะ ถ้าในรุ่นแพลตินัมนะจะเป็นสีดำเลยนะคะ นี่ที่เพิ่มเข้ามาในรุ่นแพลตินัมนั่นเอง ราวหลังคาราวหลังคาในรุ่นแพลตินัมเนี่ยเขาจะยกขึ้นแบบนี้นะคะ เพื่อเวลาที่เราจะไปติดตั้งอุปกรณ์เพิ่มเติมอะไรเงี้ยค่ะ มันจะติดตั้งได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ ด้านหลังของเอเวอเรสต์รุ่นนี้นะคะ เราเปลี่ยนเบรกด้านหน้าแล้วเราจะไม่เปลี่ยนเบรกหลังคงเป็นไปไม่ได้เนาะอ่ะจานเบรกด้านหลังค่ะ ขนาด สี่ร้อย มิลนะ มาพร้อมกับตัวคาลิเปอร์อะค่ะที่จับ pot อะประมาณ สี่ pot เนาะพร้อมกับเบรกมือไฟฟ้า พอเราเปลี่ยนมานี่คือแบบว่าทั้งหน้าทั้งหลังเนี่ย สวยมากๆเลยนะ และสามารถจะบอกว่าตัวคาลิเปอร์ตัวนี้สามารถเลือกสีได้ด้วยนะคะว่าอยากได้เป็นสีไหน บวกกับตัว hub เนี่ยค่ะ คันนี้เลือกเป็น hub สีดำเนาะ hub เนี่ยสามารถเลือกทำสีได้ระหว่างสีดำกับสีทองนั่นเองนะคะ ด้านหลังของคันนี้นะคะเป็นวัดลิงก์นั่นเอง วัดลิงก์นะจะมีตัวทั้งตัวสปริงแล้วก็ตัวเหล็กกันโคลงเนี่ยมันทำงานคู่กันนะมันทำให้รถอะเวลาที่เข้าหลุมหรือเข้ามุมที่ขรุขระค่ะนะคะเขาจะแบบว่าแยกกันแบบนี้นะมันทำให้รถทรงตัวได้ดีมากยิ่งขึ้นนั่นเอง บวกกับไฟท้ายนี่ไฟท้ายของเขาเป็น signature เลยนะคะ ด้านในเนี่ยจะมีคำว่าแพลตินัมค่ะนะบ่งบอกถึงชื่อรุ่นของเขานะทำให้รถนี่ดูโดดเด่นมากเลย พร้อมกับกล้องมองหลังนั่นเองนะคะ ฝาท้ายเนี่ยเป็นไฟฟ้านะ จะมีวิธีการเปิดก็คือเปิดจากทางด้านนี้ก็ได้ค่ะ เปิดจากทางรีโมทนะคะ แล้วก็เปิดจากทางด้านในได้อีกด้วย ฝาท้ายเนี่ยเราจะมีระบบป้องกันการหนีบให้คุณลูกค้าด้วยเวลาถ้าสมมติว่ายกของหรือว่ามีเด็กเล่นเนี่ยพอมันโดนตัวเราปุ๊บเขาจะเด้งขึ้นทันที ปกติคือ ถ้าหลาย ๆ ยี่ห้อเนี่ยจะบอกว่าเวลาที่ไม่พาดพิงดีกว่าไหม อ่ะเวลาถ้าถ้าเราไม่มีตัวระบบนี้นะคะ เวลาที่เขาหนีบลงมาเนี่ยมันจะค่อนข้างเจ็บเนาะอันนี้แค่โดนตัวค่ะเขาก็เด้งขึ้นแล้วนะคะ แล้วในชุดแต่งที่เป็นชุดแต่ง เอ เค ซี เนี่ยมีแค่ด้านหน้าไม่พอเนาะเราต้องมีด้านหลังด้วยนะคะ ด้านหลังก็คือจะหล่อแบบนี้เลย มันทำให้ป้องกันตัวรถเนี่ยเวลาที่กระแทกมาเนี่ยอาจจะโดนแค่ตัวสเกิร์ตก่อนเนาะยังไม่โดนตัวรถนั่นเอง อันนี้คือข้อดีเลย แล้วจะบอกว่ามีตัว เตือนนะคะ เวลาสมมุติว่ามันจะมีตัว blind spot อะฝังอยู่ฝั่งนี้นะ เวลาที่เราถอยออกไปอะค่ะ ในมุมที่เรามองไม่เห็นเนาะเขาจะมีการเตือนขึ้นที่หน้าจอให้เราด้วยนะทำให้เรารู้ว่าเอ้ยด้านหลังมีรถมาหรือว่ามีคนเดินผ่านนั่นเองค่ะอ่าและอันนี้จะพูดไม่พูดถึงเลยเป็นไปไม่ได้นะคะ จะเป็นนี่ เพิ่มเสียงหล่อด้วยนะคะ จะบอกว่าตัวนี้เป็นถ้อยเสียนะคะปลายไทเทเนียมนั่นเองของ เจ ที ซี นั่นเองค่ะนี่ด้วยเสียงอะเสียงเขาจะนุ่มลึกมากๆเลยนะ เสียงหล่อบอกงี้ดีกว่าอ่ะเดี๋ยวพาดูด้านในนิดนึงนะคะ ในรุ่น Platinum นั่นเอง จะบอกว่าคันนี้เป็นแบบ Smart Keyless นั่นเองค่ะ ก็คือแค่สัมผัสมือ โอ้สัมผัสมือ คันนี้นะเป็นแบบ Smart Keyless นั่นเองค่ะ เวลาที่จะเปิดเนี่ยก็แค่ล้วงมือไปนะคะ เวลาที่จะปิดก็แค่สัมผัสตัวนี้ก็สามารถปิดได้แล้วนั่นเอง ภายในในรุ่น Platinum เนี่ยนะคะ เขาจะมี Welcome Seat ด้วยนะ เวลาที่เราเปิดประตูมานะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่พิเศษเพิ่มเข้ามาเลยนะคะ จะเป็นตัว Memory Seat นะคะ ก็คือตัวนี้นะคะ ปรับได้จำตำแหน่งได้ถึง สาม ตำแหน่งกันเลยทีเดียวนะคะ คือตัว Memory Seat ตัวนี้นะ แล้วก็ไฟหน้าที่เป็นไฟหน้าออโต้ที่ปรับปรับความสว่างของตัวหน้าจอได้ด้วยโดยตัวบวกลบตัวนี้นั่นเองนะคะ เอออะ ให้ดูเป็นแบบ push start เรียบร้อยแล้วนะคะพวงมาลัยไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ควบคุมด้วยตัวมอเตอร์ไฟฟ้า แล้วก็ให้ความแม่นยำมากๆเลย เวลาที่ขับทางไกลนะคะพวงมาลัยเขาจะหน่วงให้เองตามความเร็วรถนั่นเองค่ะ หน้าจอหลังพวงมาลัยนะคะ ขนาด สิบสอง นิ้วนั่นเองเป็นจอดิจิตอลแบบนี้เลยนะคะ ก็คือเขาจะแจ้งเตือนทั้งหมดเลยนะคะว่าตัวหน้าจอเนี่ยคือมีอะไรบ้างแล้วจะบอกว่าคันนี้เตือนแม้กระทั่งตัวลมยางด้วยนะเซ็นเซอร์ลมยางเขามีเซ็นเซอร์ลมยางด้วยนะคะ มีตัว Adaptive Cruise Control นะคะ เวลาเปิดใช้งานก็คือใช้งานง่ายๆค่ะ ทุกอย่างจะขึ้นโชว์ที่หน้าจอทั้งหมดนะคะอืมอ่ะตัวนี้คือเราเปิดไว้นะคะเราจะมีขีดขีดให้คุณลูกค้าเลือกตำแหน่งด้วยนะคะว่าเราอะค่ะ มันจะห่างกับตัวรถอะค่ะ มันจะเป็นขีดขีดนั่นเอง ก็คือเหมือนเอาง่ายๆคือตัว Adaptive Cruise Control เนี่ยจะขับตามคันหน้านะคะ แล้วก็เบรกให้เอง แล้วก็ไปเองตามคันหน้านั่นเองค่ะเนาะหน้าจอกลางค่ะ ขนาด สิบสอง นิ้วนั่นเอง สามารถเชื่อมต่อ Android Auto Apple CarPlay ได้นะคะ แล้วก็เชื่อมต่อ Ford Pass สตาร์ทรถผ่านมือถือนั่นเองค่ะ แล้วก็จะเช็คคุณภาพน้ำมันเครื่องได้ผ่านมือถือได้เลยนะคะ ที่เพิ่มเข้ามาก็คือเป็นการส่องสว่างในโซนต่างๆ หรือว่าโซน Lightning นั่นเองค่ะ นี่จะขึ้นที่หน้าจอเราสามารถกดได้เลยนะคะว่าเราจะใช้ตำแหน่งไหนในการเปิดไฟได้หมดเลยค่ะ แอร์แยกอิสระซ้ายขวานะคะ แบบ manual ก็ยังมีอยู่เนาะแท่น wireless charge นั่นเองค่ะ แล้วก็ช่องเสียบ ยู เอส บี และ Type C เกียร์อัตโนมัติ สิบ speed ที่เป็นเกียร์ไฟฟ้า e-shifter นะคะ จะมีบวกลบตัวนี้สามารถปรับเกียร์ได้เหมือนเกียร์ธรรมดาด้วยนะอ่ะตัวนี้ที่เพิ่มเข้ามาเลยนะคะ ตัว Drive Mode ของเราจะมีทั้ง สอง เอช สี่ เอช สี่ แอล แล้วก็ สี่ เอ สี่ เอ เนี่ยคือเป็นการทำงานที่ออโต้ไปเลยนะคะ อันนี้คือข้อดีเลยนะ เวลาที่ลูกค้าหลาย ๆ ท่านเวลาที่ใช้ค่ะ ช่วงนี้ฝนตกบ่อยด้วยนะคะ คือจะเปิด สี่ เอ เอาไว้ก็ได้นะคะ เวลาที่ฝนตกปุ๊บเขาจะคำนวณเองนะคะ แล้วก็ทำงานเองปรับเป็น สี่ เอ ให้เราเองนั่นเองค่ะ เพิ่มเติมเข้ามาคือจะมี Auto Start Stop เนาะคันนี้นะ เพราะว่าได้มาตรฐาน Euro Five เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็จะมีถอยจอดให้เองอัตโนมัติค่ะ จอดเทียบข้างด้วยนะคะ แล้วก็ถอยออกจากซอง เบรกมือไฟฟ้านั่นเองค่ะนะคะอ่ะพี่พิเศษเลยนะคะ จะเป็นเบาะค่ะ เบาะที่เป็นลักษณะพิเศษของรุ่น PLATINUM นั่นเองนะคะ เบาะเนี่ยสามารถปรับให้อุ่นร้อนอุ่นเย็นทั้งผู้ขับขี่แล้วก็ผู้โดยสารตอนหน้าได้ด้วยนะคะ และอีกอย่างหนึ่งก็คือผู้โดยสารตอนกลางก็ได้เช่นเดียวกันนะคะคันนี้เนาะเบาะไฟฟ้านะคะ ปรับได้ถึง สิบ ทิศทางกันเลยทีเดียวนะ ทั้งผู้ขับขี่แล้วก็ผู้โดยสารตอนหน้านั่นเอง อันนี้คือที่เพิ่มเข้ามาเลยนะคะ และจะบอกว่าคันนี้ได้มาตรฐาน Euro Five ด้วยนะในการเติม AdBlue นั่นเองค่ะ ถังน้ำมันปกติของรถยนต์ฟอร์ดจะอยู่ที่ แปดสิบ ลิตรนั่นเอง ถัง AdBlue อยู่ที่ สิบแปดจุดห้า ลิตรนั่นเองค่ะ เวลาที่เราเติมนะคะ จะเติมทุกประมาณ หมื่น กิโลนั่นเองนะคะคันนี้นะ เพราะว่าเราพอเรามีสาร AdBlue ตัวนี้นะคะ เขาจะปล่อยก๊าซให้ได้ค่ามาตรฐานของ Euro Five นั่นเองนะคะอ่ะเป็นยังไงกันบ้างที่บุ้งพาชมรถที่เป็น luxury car ขนาดนี้นะคะ ถ้าพี่ๆ คนไหนนะคะ สนใจรถยนต์ฟอร์ดสอบถามแคมเปญเพิ่มเติมนะคะ โทรหาบุ้งได้เลยค่ะที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สอง สอง ห้า หก เก้า แปด สอง นั่นเอง แต่วันนี้ก่อนจะลาไปนะคะ บุ้งรบกวนฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้บุ้งก่อนละกันค่ะ เพื่อจะได้ไม่พลาดความรู้ต่างๆ ในรถยนต์ฟอร์ดนั่นเองและแคมเปญต่างๆด้วยนะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ